พระไตรปิฎกฉบับหลวงภาษาไทยเล่มที่ 15 สุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สคาทวรรค ปฐมวรรคที่ 1 ข้อ 416 ตโตกรรม สูตรที่ 1 ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคได้ตรัสรู้ใหม่ๆ ประทับอยู่ที่ต้นไม้อชปาละนิคโรธะใกล้ฝั่งแม่น้ำเนรัญชลาในตำบลอุรุเวลาครั้งนั้นแล พระผู้มีพระภาคทรงประทับเล้นอยู่ในที่ลับ ได้เกิดความปริวิตกแห่งพระฤทัยอย่างนี้ว่า เราเป็นผู้พ้นจากทุกขกริยานั้นแล้ว สาธุ เราเป็นผู้พ้นแล้วจากทุกขกริยานั้น อันไม่ประกอบด้วยประโยชน์นั้น สาธุ เราเป็นสัตว์ที่บรรลุโพธิญาณแล้ว ครั้งนั้นแล มารผู้มีบาปได้ทราบความปริวิตกแห่งพระทัยของพระผู้มีพระภาคด้วยจิต จึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ แล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคด้วยคาถาว่า มานพทั้งหลายย่อมบริสุทธิ์ได้ด้วยการบำเพ็ญตบะใด ท่านหลีกจากตบะนั้นเสียแล้ว เป็นผู้ไม่บริสุทธิ์มาสำคัญตนว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ ท่านพลาดจากมรรคาแห่งความบริสุทธิ์เสียแล้ว ครั้งนั้นแล พระผู้มีพระภาคทรงทราบว่านี่มารผู้มีบาปจึงได้ตรัสกับมารผู้มีบาปด้วยพระคาถาว่าเรารู้แล้วว่าตบะอื่นๆอย่างใดอย่างอื่นไม่ประกอบด้วยประโยชน์ตบะทั้งหมดหาอำนวยประโยชน์ให้ไม่ดุจไม้แจวหรือไม้ทอไม่อำนวยประโยชน์บนบกฉะนั้น เราจึงเจริญมรรคคือศีลสมาธิและปัญญา เพื่อความตรัสรู้เป็นผู้บรรลุความบริสุทธิ์อย่างยอดเยี่ยมแล้ว ดูก่อนมารผู้กระทำซึ่งที่สุดตัวท่านเป็นผู้ที่เรากำจัดได้เสียแล้ว ครั้งนั้นแหละมารผู้มีบาปเป็นทุกข์เสียใจว่าพระผู้มีพระภาคทรงรู้จักเราพระสุคตทรงรู้จักเราดังนี้จึงได้อันตรธานไปในที่นั้นเอง ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคได้ตรัสรู้ใหม่ๆประทับอยู่ที่ต้นไม้อาชาปาละนิคโรธะ ใกล้ฝั่งแม่น้ำเนรัญชลาณอุรุเวลาประเทศ ก็โดยสมัยนั้นแล พระผู้มีพระภาคประทับนั่งอยู่ที่กลางแจ้งในราตรีอันมืดทึบและฝนกำลังตกประปรายอยู่ ครั้งนั้นแลมารผู้มีบาปใคร่จะ ให้เกิดความกลัวความครั่นครามขนลุกขนพองแด่พระผู้มีพระภาค จึงเนรมิตเพศเป็น พญาช้างใหญ่เข้าไปใกล้พระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ พญาช้างนั้นมีศีรษะเหมือน กับก้อนหินใหญ่สีดำงาทั้งสองของมันเหมือนเงินบริสุทธิ์งวงเหมือนงอนไถใหญ่ ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคทรงทราบว่านี่เป็นมารผู้มีบาปดังนี้ แล้วได้ตรัสกับมารผู้มีบาปด้วยคาถาว่า ท่านจำแลงเพศทั้งที่งามและไม่งามท่องเที่ยวอยู่ตลอดกาลอันยืดยาวนานมารผู้มีบาปเอ๋ย ไม่พอที่ท่านจะทำการจำแลงเพศนั้นเลย ดูก่อนมารผู้กระทำซึ่งที่สุดตัวท่านเป็นผู้ที่เรากำจัด เสียได้แล้วครั้งนั้นแหละมารผู้มีบาปเป็นทุกข์ เสียใจว่าพระผู้มีพระภาคทรงรู้จักเราพระสุคตทรงรู้จักเราดังนี้จึงได้อันตรธานไปในที่นั้น ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคได้ตรัสรู้ใหม่ๆประทับอยู่ที่ต้นไม้อาชาปาละ นิคโรธะ ใกล้ฝั่งแม่น้ำเนรัญชลาณ อุรุเวลาประเทศ โดยสมัยนั้นแลพระผู้มีพระภาคประทับนั่ง ในที่กลางแจ้ง ในราตรีอันมืดทึบ ฝนกำลังตกประปรายอยู่ ครั้งนั้นแหละมารผู้มีบาปใคร่จะทำให้ เกิดความกลัวความครั่นครามขนลุกขนพองแด่พระผู้มีพระภาคจึงเข้าไปใกล้พระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับแล้วแสดงเพศต่างๆ หลากหลายทั้งที่งาม ทั้งที่ไม่งามในที่ไม่ไกลแต่พระผู้มีพระภาคละถึงครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคทรงทราบว่านี่มารผู้มีบาปดังนี้จึงตรัสกับมารผู้มีบาปด้วยคาถาทั้งหลายว่า ท่าน จำแลงเพศทั้งที่งามทั้งที่ไม่งามท่องเที่ยวอยู่ตลอดกาลอันยืดยาวนานมารผู้มีบาปเอ๋ยไม่พอที่ท่านจะ ทำการจำแลงเพศนั้นเลยดูก่อนมารผู้กระทำ ซึ่งที่สุดตัวท่านเป็นผู้ที่เรากำจัด ได้เสียแล้ว และชนเหล่าใดสำรวมดีแล้วด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจชนเหล่านั้นย่อมไม่เป็นผู้ตกอยู่ในอำนาจของมารมารชนเหล่านั้น ย่อมไม่เป็นผู้เดินตามหลัง ครั้งนั้นแหละมารผู้มีบาปเป็นทุกข์เสียใจว่าพระผู้มีพระภาคทรงรู้จักเราแล้วพระสุคตทรงรู้จักเราจึงได้อนาถานไปในที่นั้นเอง ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เขตพระนครพาราณสี ณ ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมา ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายละถึง ภิกษุเหล่านั้นได้ทูลรับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคแล้วละถึง พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความหลุดพ้นอย่างยอดเยี่ยม เราบรรลุแล้ว ความหลุดพ้นอย่างยอดเยี่ยม เรากระทำให้แจ้งแล้ว เพราะการกระทำไว้ในใจโดยแยบคาย เพราะการตั้งความเพียรไว้ชอบโดยแยบคาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้เธอทั้งหลายก็จงบรรลุซึ่งความหลุดพ้นอย่างยอดเยี่ยม จงกระทำให้แจ้งซึ่งความหลุดพ้นอย่างยอดเยี่ยม เพราะการกระทำไว้ในใจโดยแยบคาย เพราะการตั้งความเพียรไว้ชอบโดยแยบคายเถิด ครั้งนั้นแหละมารผู้มีบาปได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ แล้วได้ทูลพระผู้มีพระภาคว่า ท่านเป็นผู้ที่ถูกเราผูกไว้แล้ว ด้วยบ่วงของมารทั้งที่เป็นของทิพย์ทั้งที่เป็นของมนุษย์ ท่านเป็นผู้ที่เราผูกไว้แล้วด้วยเครื่องผูกของมารดูก่อนสมณะ ท่านจักไม่หลุดพ้นจากวิสัยของเราไปได้ ครั้งนั้นแล พระผู้มีพระภาคทรงทราบว่านี่มารผู้มีบาป จึงได้ตรัสกับมารผู้มีบาปว่า เราเป็นผู้พ้นแล้วจากบ่วงของมารทั้งที่เป็นของทิพย์ทั้งที่เป็นของมนุษย์ เราเป็นผู้พ้นแล้วจากเครื่องผูกของมารดูก่อนมารผู้กระทำซึ่งความพินาศ ท่านเป็นผู้ที่เรากำจัดเสียได้แล้วละถึง ครั้งนั้นแล มารผู้มีบาปเป็นทุกข์เสียใจว่าพระผู้มีพระภาคทรงรู้จักเรา พระสุคตทรงรู้จักเราดังนี้จึงได้อันตรธานไปในที่นั้นเอง ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน เขตพระนครพาราณสี ณ ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายละถึง ภิกษุเหล่านั้นได้ทูลรับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคแล้วละถึง พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราพ้นแล้วจากบ่วงทั้งปวง ทั้งที่เป็นของทิพย์ทั้งที่เป็นของมนุษย์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้เธอทั้งหลายก็พ้นแล้วจากบ่วงทั้งปวง ทั้งที่เป็นของทิพย์ทั้งที่เป็นของมนุษย์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเที่ยวจาริกไป เพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่ชนหมู่มาก เพื่อความสุขแก่ชนหมู่มาก เพื่ออนุเคราะห์โลก เพื่อประโยชน์ เพื่อเกื้อกูล เพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เธอทั้งหลาย อย่าได้ไปด้วยกันสองรูป โดยทางเดียวกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงแสดงธรรมงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง สัตว์ทั้งหลายผู้มีธุลีในจักษุน้อยมีอยู่เพราะไม่ได้ฟังธรรมย่อมเสื่อมรอบผู้รู้ทั่วถึงซึ่งธรรมจักมีดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้เราก็จักไปยังอุรุเวลาเสนานิคมเพื่อแสดงธรรม ครั้งนั้นแหลมารผู้มีบาปเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับแล้วได้ทูลพระผู้มีพระภาคว่า ท่านเป็นผู้ที่ถูกเราผูกไว้แล้วด้วยบ่วงทั้งปวงทั้งที่เป็นของทิพย์ทั้งที่เป็นของมนุษย์ ท่านเป็นผู้ที่เราผูกไว้แล้วด้วยเครื่องพันธนาการอันใหญ่ดูก่อนสมณะ ท่านจักไม่พ้นไปจากวิสัยของเราได้ครั้งนั้นแล พระผู้มีพระภาคทรงทราบว่านี่มารผู้มีบาป จึงได้ตรัสกับมารผู้มีบาป ว่าเราเป็นผู้พ้นแล้วจากบ่วงทั้งปวงทั้งที่เป็นของทิพย์ทั้งที่เป็นของมนุษย์ เราเป็นผู้พ้นแล้วจากเครื่องพันธนาการอันใหญ่ดูก่อนมารผู้กระทำซึ่งความพินาศท่านเป็นผู้ที่เรากำจัดได้เสียแล้ว ครั้งนั้นแหละมารผู้มีบาปเป็นทุกข์เสียใจว่าพระผู้มีพระภาคทรงรู้จักเราพระสุคตทรงรู้จักเราดังนี้ จึงได้อันตรธานไปณที่นั้นเอง ข้าพเจ้าได้สดับ มาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณ วิหารเวฬุวันอันเป็นสถานที่พระราชทานเหยื่อแก่กระแตเขตกรุงราชคฤห์ ก็โดยสมัยนั้นแลพระผู้มีพระภาคได้ประทับ นั่งในที่กลางแจ้งในราตรีอันมืดทึบและฝนกำลังตกประปรายอยู่ ครั้งนั้นแหละมารผู้มีบาปใคร่จะให้เกิดความกลัวความครั่นคร้ามขนลุกขนพองแก่พระผู้มีพระภาคจึงนิรมิตเพศ เป็นพญางูใหญ่ เข้าไปใกล้พระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับกายของพญางูนั้นเป็นเหมือนเรือลำใหญ่ที่ขุดด้วยซุงทั้งต้น พังพานของมันเป็นเหมือนเสื่อลำแพนผืนใหญ่ สำหรับปูตากแป้งของช่างทำสุราในตาของมันเหมือนถาดสำริดใบใหญ่ ของพระเจ้าโกศลลิ้นของมันแลบออกจากปากเหมือน สายฟ้าแลบ ในขณะที่เมฆกำลังกระหึ่มฉะนั้นเสียงหายใจเข้าออกของมันเหมือนเสียงสูบช่างทองที่กำลังพ่นลมอยู่ก็ปานนั้น ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคทรงทราบว่านี่มารผู้มีบาปดังนี้จึงได้ตรัสกับมารผู้มีบาปด้วย คาถาดังนี้ว่า มุนีเสพเรือนว่างเปล่าเพื่ออยู่อาศัยมุนีนั้นเป็นผู้มีตนอันสำรวมแล้วเขาสละความอาลัยในอัตภาพ นั่นเที่ยวไปเพราะการสละความอาลัยในอัตภาพแล้วเที่ยวไปนั้นเหมาะสมแก่ ผู้เช่นนั้น สัตว์ที่สัญจรไปมาก็มากสิ่งที่น่ากลัวก็มากอันหนึ่งเหลือบ และสัตว์เลื้อยคลานก็ชุกชุมแต่มหามุนีผู้อยู่ในเรือนว่างเปล่าย่อมไม่ยังแม้แต่ขนให้ว่าย เพราะในสิ่งที่น่ากลัวเหล่านั้น ถึงแม้ท้องฟ้าจะพึงแตกแผ่นดินจะพึงไหวสัตว์ทั้งหลาย พึงสะดุ้งกลัวกันหมดก็ตามที แม้ถึงว่าหอกหรือหลาว จะจ่ออยู่ที่อกก็ตามเถิด พระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมไม่ทรงทำการป้องกัน ในเพราะอุปธิ คือขันธ์ทั้งหลาย ครั้งนั้นแหลมารผู้มีบาปเป็นทุกข์เสียใจว่าพระผู้มีพระภาค รู้จักเราพระสุคตรู้จักเราดังนี้จึงได้อันตรธานไปในที่นั้นเอง ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้พระผู้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณวิหารเวรุวันอันเป็นสถานที่พระราชทานเหยื่อแก่กระแตก เขตกรุงราชคฤห์ครั้งนั้นแหลพระผู้มีพระภาคเสด็จ จงกรมอยู่ใน ที่กลางแจ้งเกือบตลอดราตรี ในสมัยใกล้รุ่งแห่งราตรีทรงล้างพระบาทแล้วเสด็จเข้าพระวิหารทรงสำเร็จสีหไสยาสน์โดย พระปรัดเบื้องขวา ทรงเหลื่อมพระบาทด้วยพระบาท ทรงมีพระสติสัมปชัญญะ ทรงทำความหมายในอันจะเสด็จลุกขึ้นไว้ณพระหฤทัย ครั้งนั้นแหละมารผู้มีบาปได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าท่านหลับหรือท่านจะหลับเสียทำไมนะ ท่านหลับเป็นตายเทียวหรือนี่ท่านหลับโดยสำคัญว่าเราได้ เรือนว่างเปล่ากะนั้นหรือ เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นโด่งแล้วท่านยังจะหลับอยู่หรือนี่ครั้งนั้นแหละพระผู้มีพระภาคทรงทราบว่านี่มารผู้มีบาปจึงได้ตรัสกับมารผู้มีบาปว่า พระพุทธเจ้าซึ่งไม่มีตัณหาดุจข่าย ซึ่งแส่ไปในอารมณ์ต่างๆสำหรับจะนำไปสู่ภพไหนๆย่อมบรรทมหลับเพราะความสิ้นไป รอบแห่งอุปธิทั้งปวง กงการอะไรของท่านในเรื่องนี้เล่ามารเอ๋ย ครั้งนั้นแล มารผู้มีบาปเป็นทุกข์เสียใจว่า พระผู้มีพระภาค ทรงรู้จัก เรา พระสุคตทรงรู้จักเราดังนี้ จึงได้อันตรธานไปในที่นั้นเอง ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วดังนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณ วิหารเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นแหละมารผู้มีบาปได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ แล้วได้กล่าวคาถานี้ ในสำนักพระผู้มีพระภาคว่า คนมีบุตรย่อมเพลิดเพลินพระบุตร คนมีโคย่อมเพลิดเพลินเพราะโคฉันนั้นเหมือนกัน อุปธิทั้งหลายนั้นแหละเป็นเครื่องเพลิดเพลินของนรชน เพราะคนที่ไม่มีอุปธิหาเพลิดเพลินไม่ ครั้งนั้นแหละ พระผู้มีพระภาคทรงทราบว่านี่มารผู้มีบาป จึงตรัสกับมารผู้มีบาปว่าคนมีบุตรย่อมโศกเศร้าเพราะบุตร คนมีโคย่อมโศกเศร้าเพราะโค ฉันนั้นเหมือนกัน อุปธิทั้งหลายนั้นแล เป็นเหตุโศกเศร้าของนรชน เพราะคนที่ไม่มีอุปธิหาโศกเศร้าไม่ ครั้งนั้นแลมารผู้มีบาปเป็นทุกข์เสียใจว่า พระผู้มีพระภาคทรงรู้จักเรา พระสุคตทรงรู้จักเราดังนี้ จึงได้อันตรธานไปในที่นั้นเอง ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคอยู่ณวิหารเวฬุวันอันเป็นสถานที่พระราชทานเหยื่อแก่กระแตเขตกรุงราชคฤห์ครั้งนั้นแล พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายดังนี้ ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระดำรัสพระผู้มีพระภาคแล้ว พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อายุของมนุษย์ทั้งหลายนี้น้อยนัก จำต้องไปสู่สัมปรายภพ ควรทำกุศล ควรประพฤติพรหมจรรย์ สัตว์ผู้มาเกิดแล้วจะไม่ตายไม่มี ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คนที่เป็น อยู่นานย่อมเป็นอยู่ได้เพียง100 ปี หรือจะอยู่เกินไปได้บ้าง ก็มีน้อย ครั้งนั้นแล มารผู้มีบาปได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า อายุของมนุษย์ทั้งหลายยืนยาว คนดีไม่ควรดูหมิ่นอายุนั้นเลย ควรประพฤติ ดุจเด็กอ่อนที่มุ่งแต่จะกินนมฉะนั้น การมาแห่งมัจจุไม่มี ครั้งนั้นแล พระผู้มีพระภาคทรงทราบว่านี่มารผู้มีบาปจึงได้ตรัสกับมารผู้มีบาปว่า อายุของมนุษย์ทั้งหลายน้อย คนดีควรดูหมิ่นอายุนั้นเสีย ควรประพฤติดุจคนที่ถูกไฟไหม้ศีรษะฉะนั้น การที่จะไม่มาแห่งมัจจุไม่มี ครั้งนั้นแหละมารผู้มีบาปเป็นทุกข์เสียใจว่าพระผู้มีพระภาคทรงรู้จักเรา พระสุคตทรงรู้จักเราดังนี้ จึงได้อันตรธานไปในที่นั้นแล สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ ณ วิหารเวฬุวัน อันเป็นสถานพระราชทานแก่เหยื่อแก่กระแต เขตกรุงราชคฤห์ ที่นั่นแล พระผู้มีพระภาคได้ตรัสข้อนี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อายุของมนุษย์ทั้งหลายนี้มีน้อยนัก จำต้องไปสู่สัมปรายภพ ควรทำกุศล ควรประพฤติพรหมจรรย์ สัตว์ผู้เกิดแล้วจะไม่ตายไม่มีเลย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คนที่อยู่นานย่อมเป็นอยู่ได้เพียง 100 ปี หรือจะเกินขึ้นไปก็น้อย ดังนี้ ครั้งนั้นแล มารผู้มีบาปได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับแล้ว ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า วันคืนย่อมไม่ผ่านพ้นไป ชีวิตย่อมไม่รุกรนไป อายุย่อมจรตามสัตว์ทั้งหลายไป ดุจกงจรตามทูบรถไป ฉะนั้น ดังนี้ ครั้งนั้นแล พระผู้มีพระภาคทรงทราบว่านี่มารผู้มีบาป จึงตรัสกับมารผู้มีบาปด้วยคาถาว่า วันคืนย่อมผ่านพ้นไป ชีวิตย่อมรุกรน อายุของสัตว์ทั้งหลายย่อมสิ้นเปลืองไป ดุจน้ำแห่งแม่น้ำน้อย ฉะนั้น ดังนี้ ครั้งนั้นแล มารผู้มีบาปเป็นทุกข์เสียใจว่า พระผู้มีพระภาคทรงรู้จักเรา พระสุคตทรงรู้จักเรา ดังนี้ จึงได้อันตรธานไปในที่นั้นแล